สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้จะพาทำกวนสับปะรดค่ะ ค่ะก็จะมีสับปะรด น้ำตาล มะนาว งาคั่ว ถั่วลิสงคั่ว เกลือป่น ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้ปอกสับปะรดค่ะ ตัดหัวตัดท้าย ปอกเปลือก ค่ะ จากนั้นให้เราเอาตาออกให้หมดค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผ่าครึ่งค่ะ หั่นออกมาเป็นชิ้นก่อนค่ะ จากนั้นเอาไส้ออก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราขยำบีบน้ำออกค่ะ บีบน้ำออกค่ะ หลังจากที่บีบน้ำออกแล้วนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปให้เราชิมดูก่อนนะ บางทีสับปะรดเขาจะหวานแล้วนะ จากนั้นก็จะเป็นเกลือค่ะ ก่อนเติมน้ำตาลให้เราชิมสับปะรดดูก่อน ค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ค่ะ วางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำมา กวนค่ะ บีบมะนาวลงไปหนึ่งฝาค่ะ กันไม่ให้สับปะรดค้ำนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้งนะคะ ค่ะ พอใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นให้เราใส่งาลงไปค่ะ ถั่วลิสงค่ะ เราก็กวนมาก็ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ความหวานขึ้นอยู่ที่สับปะรดนะ ค่ะ เรากวนมาชั่วโมงกว่านะคะ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ นี่ก็ได้แล้วนะ เรากวนใช้เวลากวนมาชั่วโมง ยี่สิบ นาที ค่ะ พอแค่นี้ค่ะ เรากวนมาชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะ ส่วนความหวานนะคะ ให้เราชิมก่อนนะ ก่อนที่จะเติมน้ำตาลนะคะ บางทีเราได้สับปะรดฉ่ำมานะ บางทีเปรี้ยวมาฉ่ำมา เราเติมน้ำตาลแล้วเราก็ชิมดูนะคะ ค่ะ ความหวานตามชอบเลยค่ะ นี่เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เราใช้เวลากวนมา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ จะวางลง ตรงพลาสติกนะคะ เพราะว่าเราจะรีดนะ โรยงาก่อนนะ ก่อนจะเทลง เพิ่มถั่วลิสงตามชอบ ค่ะ จากนั้นเราก็จะรีดค่ะ รีดให้แบนๆ ค่ะ พอเราได้ เท่าที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่ตู้เย็น ความหนาความบางได้ได้อย่างที่เราต้องการแล้วเราก็จะนำไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรารีดได้ทรงที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้น พับถุงค่ะ นำเข้าแช่ตู้เย็นค่ะ ค่ะ หลังจากที่ออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ ก็จะหั่นเป็นพอดีคำค่ะ ความหนาความบางก็จะประมาณนี้ อ่า เราจะห่อเป็นท็อฟฟี่ก็ได้นะ กระดาษไข ก็จะได้แบบนี้ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ อ่า จากนั้นเราก็จะมาชิมกันค่ะ อร่อยมากเลย เปรี้ยวๆหวานๆมันๆ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ